สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนในหน่วยที่ สิบสาม นะคะ เรื่องการลงทุนในต่างประเทศค่ะ การลงทุนในต่างประเทศนะคะ สามารถแบ่งได้เป็น สอง อย่างหลักๆด้วยกันนะคะ คือการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศ และการลงทุนในโครงการต่างประเทศค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังถึงนิยามประโยชน์และความเสี่ยงของทั้งสองการลงทุน และในตอนท้ายนะคะ จะมีแบบทดสอบมาให้ลองทำกันเพื่อความเข้าใจที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ขอเริ่มเลยนะคะ การลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศ การลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศนะคะ หรือ Foreign Portfolio Investment หมายถึงการลงทุนเพื่อที่หวังผลตอบแทนจากสินทรัพย์ทางการเงินในต่างประเทศนะคะ เช่น ถ้าเกิดว่าเราลงทุนในหุ้นสามัญ ถ้าเราถือหุ้นสามัญนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่ไม่ขายเนี่ย เราก็อาจจะหวังผลตอบแทนเป็นในส่วนของเงินปันผลหรือว่า dividend แต่ถ้าเราขายทำกำไรนะคะ เราก็อาจจะได้ผลตอบแทนในเชิงของ capital gain หรือว่ากำไรจากการซื้อขายหลักทรัพย์ค่ะ ส่วนถ้าเกิดเราลงทุนในหุ้นกู้หรือพันธบัตรนะคะ เราก็อาจจะได้ผลตอบแทนเป็นในเชิงของดอกเบี้ยค่ะ ถัดมานะคะ เมื่อเราทราบนิยามกันแล้ว จะไปดูที่ประโยชน์ของการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศกันนะคะ ข้อแรกนะคะ ประโยชน์ของการลงทุนคือเราสามารถเลือกลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ประเทศไทยไม่มีได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราอยากลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ ประเทศไทยอาจจะไม่มี เราก็สามารถที่จะไปลงทุนในตลาด NASDAQ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ค่ะ ซึ่งอาจจะมีหุ้นให้เราเลือกอย่างเช่น Apple หรือว่าตัว Microsoft นะคะ ข้อสองนะคะ ช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดตอนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเกิดวิกฤตซับไพรม์ใช่ไหมคะ ตอนนั้นในปี สองพันเจ็ด เนี่ย ตลาดหุ้นที่อเมริกาเนี่ยก็อาจจะมีการตกเยอะมากนะคะ ถ้าเราลงทุน ถ้าเราเป็นคนประเทศอเมริกาใช่ไหมคะ เราก็อาจจะอยากกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในประเทศอื่นๆบ้าง เพราะว่า portfolio ของเราเนี่ยก็อาจจะขาดทุนจำนวนมากได้ค่ะ ข้อถัดมานะคะ ช่วยเพิ่มโอกาสในการทำกำไรจากการใช้เงินทุนของประเทศที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำไปลงทุนในประเทศที่มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่า ยกตัวอย่างนะคะ ส่วนใหญ่แล้วประเทศที่เป็นกลุ่ม emerging markets หรือว่าประเทศตลาดเกิดใหม่ เช่นประเทศไทยเป็นต้นเนี่ย ถ้าในช่วงเวลาปกติ อัตราดอกเบี้ยของประเทศเหล่านี้มักจะสูงกว่าประเทศที่เป็นประเทศ advanced economy นะคะ หรือว่าประเทศเศรษฐกิจหลัก เช่นสหรัฐอเมริกาหรือว่ายุโรปนะคะ เพราะฉะนั้นประเทศที่มีอัตราดอกเบี้ยถูกกว่าเนี่ยก็สามารถมาลงทุนในประเทศที่มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่า ก็จะสร้างผลกำไรได้ค่ะ ถัดมานะคะ เมื่อเราทราบนิยามและประโยชน์ของการไปลงทุนในต่างประเทศแล้วนะคะ เราก็จะมาดูในเรื่องของความเสี่ยงกันบ้างค่ะ ความเสี่ยงของการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศนะคะ ข้อแรกนะคะ ความเสี่ยงทั่วไปในการลงทุนในหลักทรัพย์ ยกตัวอย่างเช่น ภาวะเศรษฐกิจหรือการเมืองค่ะ ข้อที่สอง ความเสี่ยงที่เกี่ยวกับกฎหมายหรือระเบียบที่ใช้บังคับนะคะ เช่น การนำเงินไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ย ถ้าเราลงทุนเสร็จใช่ไหมคะ แล้วเราต้องการที่จะขายทำกำไรแล้วเอาเงินกลับมาที่ประเทศของเราเนี่ย มันก็อาจจะมีกฎหมายด้านภาษีค่ะ แล้วกฎหมายภาษีของแต่ละประเทศเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกัน ก็ควรจะศึกษาให้ดีก่อนที่จะลงทุนค่ะ ข้อที่สามนะคะ ความเสี่ยงที่เกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราไปลงทุนในต่างประเทศใช่ไหมคะ เราอาจจะได้เงินกลับมาเป็นเงินดอลลาร์ ถ้าเราได้เงินดอลลาร์กลับมาแล้วเราต้องการที่จะอ่า convert เงินตรงนั้นกลับมาเป็นเงินบาทใช่ไหมคะ แต่ถ้าช่วงนั้นเงินบาทดันแข็งค่าพอดีเนี่ย เราก็อาจจะได้เงินบาทที่น้อยกว่าในช่วงก่อนหน้าที่เงินบาทอาจจะมีอาจจะอ่อนค่ากว่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ ความเสี่ยงที่เกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของคู่สัญญาค่ะ คู่สัญญาที่เราไปลงทุนด้วยเนี่ย เราก็ควรที่จะศึกษาให้ดีนะคะ เพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงที่คู่สัญญาเนี่ยอาจจะเป็นบุคคลล้มละลายได้ค่ะ ข้อถัดมาความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยนะคะ ข้อนี้นะคะจะเป็นโดยเฉพาะกับถ้าเกิดเราไปลงทุนในพวกตราสารหนี้เป็นหลักเลยนะคะ เพราะว่าราคาของตราสารหนี้เนี่ยจะแปรผกผันกับอัตราดอกเบี้ยในตลาดใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราถือตราสารหนี้นั้นจนถึงวันที่ครบอายุสัญญานะคะ หรือว่า hold to maturity เนี่ยก็จะไม่เป็นปัญหาค่ะ ข้อถัดไปความเสี่ยงในการส่งมอบและชำระราคานะคะ กฎหมายระเบียบของตลาดหลักทรัพย์แต่ละประเทศเนี่ยก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะที่จะศึกษาในเรื่องของการส่งมอบและชำระราคาของประเทศนั้นๆด้วยค่ะ ข้อถัดไปความเสี่ยงของผลกระทบต่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเช่น สมมติว่าเราไปลงทุนในหุ้นกู้ของบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วบริษัทนั้นเนี่ยถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือหรือว่าลด credit rating ลง อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ข้อสุดท้ายความเสี่ยงที่เกี่ยวกับสภาพคล่องของหลักทรัพย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปลงทุนในบางประเทศนะคะ ตลาดหลักทรัพย์อาจจะมีขนาดที่เล็กนะคะ ก็การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นั้นๆ ก็อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องสภาพคล่องได้ค่ะ เมื่อเราทราบถึงประโยชน์และความเสี่ยงของการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศแล้วนะคะ ถัดมาก็จะมาดูกันบ้างว่าตอนนี้เราสามารถออกไปลงทุนในต่างประเทศได้ยากง่ายแค่ไหนนะคะ หรือกฎเกณฑ์การลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศนั่นเองค่ะสำหรับประเทศไทยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาธนาคารแห่งประเทศไทยและภาครัฐเนี่ยก็ได้ผ่อนคลายกฎระเบียบเงินลงทุนเคลื่อนย้ายขาออกอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะก็จะมีการสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยลงทุนได้ลงทุนต่างประเทศได้ง่ายขึ้น รวมถึงมีการส่งเสริมความรู้ทางการเงินให้แก่นักลงทุนที่จะไปลงทุนต่างประเทศเพิ่มขึ้นเพิ่มเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ยกตัวอย่างถ้าเป็นปีล่าสุดนะคะ ปี สองห้าหกสาม ที่ผ่านมาก็จะมีโครงการ เอฟ เอ็กซ์ Ecosystem นะคะ ที่ให้คนไทยเนี่ยสามารถเปิดบัญชี เอฟ ซี ดี หรือว่าบัญชีเงินตราบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศนะคะ ได้โดยเสรีโดยไม่จำกัดวงเงินฝากค่ะ และมีการเพิ่มวงเงินลงทุนโดยตรงของบุคคลทั่วไปเป็น ห้า ล้านดอลลาร์นะคะ ต่อปี นอกจากนี้นะคะยังมีการยกเลิกเงินลงทุนที่จัดสรรภายใต้กลต.นะคะ ดังนั้นนักลงทุนสถาบันและบุคคลธรรมดาเนี่ยสามารถลงทุนผ่านตัวแทนและลงทุนต่างประเทศโดยไม่จำกัดวงเงินค่ะ สุดท้ายนะคะ มีการเปิดให้นำหลักทรัพย์ต่างประเทศมาซื้อขายในไทยได้โดยไม่จำกัดวงเงินด้วยค่ะ เมื่อเราเข้าใจถึงประโยชน์ความเสี่ยงและรู้แล้วนะคะ ว่าตอนนี้เราสามารถไปลงทุนในต่างประเทศได้ง่ายขึ้นนะคะ เราจะมาดูเพิ่มเติมในแง่ของประเภทของหลักทรัพย์ต่างประเทศนะคะ ที่เราสามารถไปลงทุนได้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ หุ้นสามัญหรือหุ้นสามัญที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของต่างประเทศนั่นเองนะคะ อย่างที่สอง หน่วยลงทุน หน่วยลงทุนที่เป็นการลงทุนผ่านกองทุนรวม โดยมีมืออาชีพหรือว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยคอยบริหารจัดการให้เรานั่นเองค่ะ อย่างที่สาม กองทุนรวม อี ที เอฟ หรือจะเรียกอีกอย่างได้ว่ากองทุนรวมดัชนีก็ได้นะคะ โดยมีนโยบายลงทุนตามดัชนีต่างๆ เช่นตลาดหุ้นหรือตลาดตราสารหนี้ ถัดมานะคะ หุ้นกู้ต่างประเทศ หุ้นกู้ต่างประเทศเนี่ยก็รวมถึงตราสารหนี้ภาคเอกชน หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลก็ได้นะคะ สุดท้ายหุ้นกู้อนุพันธ์นะคะ หุ้นกู้อนุพันธ์คือหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงอยู่ จะมีลักษณะคล้ายๆกับหุ้นกู้ระยะสั้นนะคะ แต่ว่าจะจ่ายผลตอบแทนอ้างอิงจากราคาสินค้าชนิดต่างๆนะคะ เช่น สินค้าอาจจะเป็นหลักทรัพย์รายตัว หรือว่าอาจจะเป็นตะกร้าของหลักทรัพย์ก็ได้นะคะ พอเราเข้าใจถึงประเภทแล้วนะคะ ถัดมาเราก็อาจจะมาดูในแง่ของช่องทางบ้างค่ะว่าเราสามารถลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศผ่านช่องทางไหนได้บ้างนะคะ จริงๆเราสามารถลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศเนี่ยโดยการลงทุนโดยตรงได้เลยนะคะ แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นการลงทุนผ่านตัวแทนค่ะ ตัวแทนต่างๆ เช่น กองทุนรวมที่ลงทุนในต่างประเทศนะคะ หรือว่าจะผ่านโบรกเกอร์ หรือบริษัทหลักทรัพย์ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นธนาคาร หรือกองทุนส่วนบุคคล เราก็สามารถไปลงทุนผ่านตัวแทนเหล่านี้ได้ค่ะ ถัดมานะคะ จะมาเล่าถึงการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนในการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศค่ะ เนื่องจาก เป็นการ ในการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนตามที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศนะนะคะ เราก็ควรที่จะทำสามสิ่งที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้นะคะ อย่างแรก คือสิ่งที่เรียกว่า forward หรือว่า future นะคะ forward หรือว่า future เนี่ยก็คือการทำสัญญานะคะ ซื้อขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้ากับธนาคารหรือตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าค่ะ โดยที่จะมีวันที่กำหนดไว้ในอนาคต ด้วยอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ และจำนวนเงินที่ตกลงไว้ในปัจจุบัน ข้อดีของ forward กับ future นะคะ คือง่ายต่อการใช้งาน และไม่มีค่าธรรมเนียมเริ่มต้น แต่ข้อเสียนะคะ คือลักษณะสัญญาเนี่ยจะเป็นภาระผูกพัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราทำสัญญาว่าภายใน สาม เดือนข้างหน้า เราต้องซื้อขายอัตราอัตราแลกเปลี่ยนที่เท่านี้นะคะ ในวันนั้นต่อให้อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยอาจจะ อ่า move ไปใน อ่าไปในจุดที่เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ ไม่ได้ประโยชน์หรือว่าเสียประโยชน์เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องทำสัญญานั้นอยู่ดีค่ะ ข้อสองนะคะ swap swap คือการทำสัญญาระหว่างนักลงทุนสองฝ่ายค่ะ เป็นนักลงทุนสองฝ่ายที่ต้องการแลกเปลี่ยนเงินสองสกุลในปัจจุบันนะคะ ก่อนแลกกลับในอนาคต ตามจำนวนเงินวันส่งมอบ และอัตราแลกเปลี่ยนที่ระบุไว้ในสัญญาค่ะ แต่ข้อเสียของ swap นะคะ คือเป็นสัญญาที่มีภาระผูกพันนะคะ แล้วก็มีจำนวนเงินขั้นต่ำในการทำธุรกรรมที่สูงกว่าของ forward ในข้อที่แล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ option option คือสิทธิ์ในการซื้อขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้า คล้ายๆกับ forward กับ future นะคะ แต่ว่าผู้ถือ option เนี่ยจะใช้สิทธิ์ในการซื้อขายเงินตราต่างประเทศ หรือจะไม่ใช้สิทธิ์ก็ได้นะคะ ข้อดีก็คือมันมีความยืดหยุ่นมากกว่า future กับ forward นะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือต้องเสียพรีเมียมให้กับธนาคารตอนที่เริ่มทำสัญญาค่ะ ถัดมานะคะ เมื่อเรารู้ประเภทที่หนึ่งของการลงทุนในต่างประเทศแล้วนะคะ ก็คือการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศ ถัดมาจะเป็นในเรื่องของการลงทุนในโครงการต่างประเทศค่ะ ในส่วนของนิยามนะคะ การลงทุนในโครงการต่างประเทศ Foreign Direct Investment หมายถึงการลงทุนโดยตรงนะคะ ก็คือการลงทุนที่เป็นการลงทุนในสินทรัพย์ที่แท้จริงนะคะ หรือสินทรัพย์ถาวรของกิจการค่ะ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดรายได้ในต่างประเทศนะคะ รวมถึงการที่นักลงทุนประเทศหนึ่งเนี่ยเข้าไปถือหุ้นอย่างน้อยร้อยละสิบของทุนเรือนหุ้นของบริษัทในอีกประเทศหนึ่งนะคะ โดยเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารงานของกิจกรรมนั้นด้วยค่ะ ถัดมาเราก็จะมาดูในเรื่องของมูลเหตุจูงใจในการลงทุนในโครงการต่างประเทศนะคะ ข้อแรกแสวงหาตลาดใหม่ ข้อสอง แสวงหาตลาดที่มีโอกาสในการทำกำไรได้มากขึ้น ข้อสามนะคะ เพื่อก่อให้เกิดการประหยัดจากขนาด จากการผลิตที่เหมาะสม หรือว่าที่เรียกว่า economy of scale นั่นเองค่ะ ข้อสี่ เพื่อลดต้นทุนการผลิต การลดต้นทุนการผลิตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติบางธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้องใช้แรงงานจำนวนมากใช่ไหมคะ ในการผลิต เราก็อาจจะออกไปลงทุนในโครงการที่ อ่า เป็น เป็นประเทศที่มีค่าแรงถูกอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ข้อห้า แสวงหาวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต ข้อหก แสวงหาความรู้และวิทยาการ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีการซื้อกิจการใช่ไหมคะ เพื่อให้ได้มาในส่วนของเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น ข้อเจ็ด เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยง ข้อแปด ได้ประโยชน์จากค่าเงินที่แข็งค่าขึ้น ข้อเก้า ขยายธุรกิจโดยการเข้าไปลงทุนในประเทศที่มีความแน่นอนทางการเมืองมากขึ้นค่ะ ถัดมานะคะ เมื่อเรารู้มูลเหตุจูงใจที่เราอยากจะไปลงทุนในโครงการต่างประเทศแล้วนะคะ ก็จะมาดูในส่วนของความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในโครงการต่างประเทศกันบ้างนะคะ เราสามารถแบ่งความเสี่ยงได้นะคะ ออกเป็น หนึ่ง ความเสี่ยงที่เกิดจากธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น น้ำท่วมหรือว่าแผ่นดินไหว ข้อสองนะคะ ความเสี่ยงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ข้อแรกนะคะ ความเสี่ยงจากการจัดการ หรือว่า managerial risk นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นการบริหารงานที่ผิดพลาดของ ซี อี โอ เป็นต้น ข้อสอง ความเสี่ยงด้านการเมือง หรือ political risk ความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้ความไม่สงบในประเทศ เกิดความไม่สงบในประเทศนั้นๆ แล้วอาจจะทำให้เราเนี่ยทำธุรกิจต่อเนื่องต่อไปไม่ได้ค่ะ ข้อสาม ความเสี่ยงด้านการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี ในปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทสำคัญ แล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆในการทำธุรกิจค่ะ เพราะฉะนั้นธุรกิจในแบบเก่าๆเนี่ยก็อาจจะโดน disrupt ได้ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ความเสี่ยงที่เกิดจากภาวะเศรษฐกิจ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ต้นทุนทางการเงินของเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น หรืออัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นเร็วเนี่ยก็อาจจะทำให้ค่าของเงินของเราเนี่ยลดลงได้ค่ะ ถัดมาเมื่อเรารู้มูลเหตุจูงใจและความเสี่ยงแล้วนะคะ เราก็จะมาดูที่ขั้นตอนการวิเคราะห์โครงการลงทุนในต่างประเทศกันนะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปด ขั้นด้วยกัน โดยขั้นที่หนึ่งนะคะ พิจารณาประเภทของโครงการค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ประเภทของโครงการเนี่ยก็อาจจะมีเช่นผลิตสินค้าใหม่ หรือว่าขยายการผลิตสินค้าเก่าเป็นต้นนะคะ ขั้นที่สอง ประมาณการกระแสเงินสดของโครงการ ก็คือเป็นการประเมินกระแสเงินสดออกและกระแสเงินสดเข้านั่นเองค่ะ ขั้นที่ สาม กำหนดอัตราผลตอบแทนที่ต้องการนะคะ ถ้าโครงการไหนมีความเสี่ยงสูงเนี่ยเราก็ควรจะกำหนดอัตราผลตอบแทนที่ต้องการสูงตามไปด้วยนะคะ ข้อ สี่ วิเคราะห์หรือประเมินค่าโครงการ ข้อ ห้า จัดลำดับโครงการที่ควรลงทุนนะคะ โดยข้อ สี่ และข้อ ห้า เนี่ยจะมีการลงรายละเอียดมากกว่านี้ในขั้นในสไลด์ถัดไปนะคะ ข้อ หก ตัดสินใจ ข้อ เจ็ด ดำเนินงานตามโครงการ ข้อ แปด ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานโครงการค่ะ ในส่วนของข้อที่ สี่ ที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ การวิเคราะห์หรือประเมินค่าโครงการก็จะมาลงรายละเอียดกันค่ะสำหรับการวิเคราะห์หรือประเมินค่าโครงการเราสามารถแบ่งออกเป็นได้ สอง กลุ่มหลักๆด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง กลุ่มวิธีไม่คำนึงถึงค่าของเงินตามเวลา และ สอง กลุ่มวิธีที่คำนึงถึงค่าของเงินตามเวลาค่ะ โดยกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มวิธีที่ไม่คำนึงถึงค่าของเงินตามเวลาเนี่ย ก็จะแบ่งออกได้เป็นระยะเวลาคืนทุนหรือ payback period ค่ะ payback period เนี่ยก็คือเป็นวิธีการคำนวณที่จะทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยทราบว่าเราต้องการใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ก่อนที่เราจะได้รับเงินคืนเท่ากับเงินที่เราลงทุนไปนั่นเอง ข้อดีนะคะคือคำนวณง่าย แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือว่าไม่คำนึงถึงค่าของเงินตามเวลานะคะ เกณฑ์ที่เราต้องการดูนะคะ ถ้าเกิดว่า payback period น้อยกว่าระยะเวลาที่กำหนดเนี่ย เราก็ควรที่จะลงทุนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราคำนวณออกมาแล้ว payback period ได้เป็น สี่ ปี แต่ระยะเวลาที่เรากำหนดคือ ห้า ปีนะคะ ก็คือว่าเร็วกว่าอ่าอ่าโครงการเราเนี่ยใช้เวลาเร็วเร็วกว่าที่กำหนดในการที่จะคืนทุนนะคะ เราก็ควรที่จะลงทุนในโครงการนั้นๆสำหรับข้อที่สองนะคะ ก็คือวิธีอัตราผลตอบแทนถัวเฉลี่ย หรือว่า average rate of return หรือว่า เอ อาร์ อาร์ นั่นเองนะคะ เอ อาร์ อาร์ ก็คือการหาอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนทางบัญชี โดยเปรียบเทียบกำไรสุทธิเฉลี่ยตลอดอายุโครงการ กับมูลค่าตามบัญชีของสินทรัพย์เฉลี่ยค่ะ ข้อดีของวิธีนี้นะคะก็คือ เป็นการใช้ข้อมูลทางบัญชีที่เรามีข้อมูลพร้อมอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าข้อเสียนะคะก็คือไม่คิดตามเกณฑ์เงินสด แล้วก็ไม่คำนึงถึงค่าของเงินตามเวลาด้วยนะคะ เกณฑ์ที่เราจะดู ไอ อาร์ อาร์ นะคะก็คือ เอ อาร์ อาร์ ที่มากกว่า เอ อาร์ อาร์ ที่กำหนดค่ะ ถัดมานะคะในกลุ่มของวิธีคำนึงถึงค่าของเงินตามเวลานะคะ ข้อแรกจะเป็นวิธีค่าปัจจุบันสุทธิหรือ Net Present Value หรือ เอ็น พี วี นั่นเองค่ะ เอ็น พี วี นะคะจะเป็นการดูกระแสเงินสดนะคะ อย่างแรกเราจะเอากระแสเงินสดสุทธิของโครงการที่ของของโครงการลงทุนนะคะที่จ่ายและรับในแต่ละปีเนี่ยมาหามูลค่าปัจจุบัน โดยเอาผลตอบแทนที่ต้องการเนี่ยมาคิดลดค่ะ สูตรของ เอ็น พี วี ก็จะเท่ากับมูลค่าปัจจุบันของผลตอบแทน ลบด้วยมูลค่าปัจจุบันของเงินลงทุน ในการคำนวณนะคะ เราสามารถใช้ตาราง พี วี ไอ เอฟ มาช่วยคำนวณได้ค่ะ โดยเดี๋ยวจะสอนวิธีการคำนวณโดยตาราง พี วี ไอ เอฟ ในแบบทดสอบข้างหลังอีกทีนะคะ สำหรับเกณฑ์นะคะ เอ็น พี วี มากกว่าเท่ากับศูนย์เนี่ยคือควรลงทุนค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นวิธีอัตราผลตอบแทนต่อค่าใช้จ่ายหรือว่า benefit cost ratio benefit cost ratio เนี่ยมีวิธีการคำนวณที่คล้ายตัว เอ็น พี วี มากๆเลยนะคะ แต่ว่าจะต่างกันนิดเดียวคือ จากที่ เอ็น พี วี เมื่อกี้เราเอาตัวมูลค่าปัจจุบันผลตอบแทนเนี่ยมาลบกับมูลค่าปัจจุบันของเงินลงทุนใช่ไหมคะ ถ้าเป็นตัว benefit cost เนี่ยก็จะเปลี่ยนจากลบมาเป็นหารกันแทนค่ะ โดยถ้าเกิดว่า benefit cost ที่มากกว่าหนึ่งเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเนี่ยเราก็ควรที่จะลงทุนในโครงการนั้นๆ สุดท้ายนะคะเป็นวิธีอัตราผลตอบแทนของโครงการหรือ internal rate of return หรือว่า ไอ อาร์ อาร์ นั่นเองค่ะ ไอ อาร์ อาร์ นะคะคือจริงๆ ไอ อาร์ เนี่ยก็คืออัตราคิดลดนะคะที่ทำให้มูลค่าปัจจุบันของผลตอบแทนเนี่ยเท่ากับมูลค่าปัจจุบันของเงินลงทุน หรือเป็นอัตราคิดลดที่ทำให้ เอ็น พี วี เท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ โดยเกณฑ์ที่เราควรลงทุนนะคะคือ ไอ อาร์ อาร์ ที่มากกว่าเท่ากับอัตราผลตอบแทนที่เราต้องการค่ะ จริงๆ ตรงนี้ก็อาจจะเห็นว่าเรามีค่อนข้างหลายวิธีในการวิเคราะห์หรือประเมินค่าโครงการเลยนะคะ สาเหตุที่เราควรจะดูหลาย ๆ วิธีประกอบกันเนี่ยเป็นเพราะว่าแต่ละวิธีเนี่ยเราก็ได้ผลลัพธ์ออกมาที่เป็นคนละมิติคนละแง่มุมกัน ยกตัวอย่างเช่น วิธี payback period เนี่ยก็จะได้ผลออกมาเป็นจำนวนปีใช่ไหมคะ แต่ว่าตัว ไอ อาร์ อาร์ เนี่ยก็จะได้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เลย ถัดมานะคะ พอเรารู้วิธีวิเคราะห์และประเมินค่าโครงการแล้วนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการจัดลำดับโครงการต่างประเทศที่ควรลงทุนกันค่ะ ในกรณีที่ธุรกิจมีโครงการลงทุนที่น่าสนใจเนี่ยหลายโครงการนะคะ แต่ไม่สามารถลงทุนได้หมดทุกโครงการเนี่ย เราสามารถที่จะจัดลำดับความน่าลงทุนตามอัตราผลตอบแทนของโครงการหรือตัว ไอ อาร์ อาร์ ได้นะคะ โดยผู้ลงทุนนะคะสามารถคำนึงถึงประเภทของโครงการได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าโครงการมีวัตถุประสงค์อย่างเดียวกัน หรือที่เรียกว่า mutually exclusive projects เราควรจะเลือก ไอ อาร์ อาร์ ที่สูงที่สุดค่ะ เพราะว่าเนื่องจากมีวัตถุประสงค์อย่างเดียวกัน เราก็สามารถเลือกโครงการที่ดีที่สุดไว้เพียงโครงการเดียวได้นะคะ ข้อที่สอง ถ้าโครงการมีวัตถุประสงค์แตกต่างกัน หรือเป็นโครงการที่เป็นอิสระต่อกันนะคะ หรือที่เรียกว่า independent projects ในกรณีนี้นะคะ เราสามารถเลือกลงทุนหลาย ๆ โครงการได้เลยค่ะยกตัวอย่างเช่น โครงการไหนที่มี ไอ อาร์ อาร์ มากกว่าผลตอบแทนที่ต้องการเนี่ย เราก็สามารถลงทุนได้หมดเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ กรณีโครงการต่อเนื่องกันหรือ contingent projects การวิเคราะห์ความคุ้มค่าของโครงการทั้งหมดเนี่ย เราควรจะวิเคราะห์ทุกโครงการที่ต่อเนื่องกันเลยนะคะ ไม่ใช่โครงการใดโครงการหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราควรดูทุกโครงการที่ต่อเนื่องกัน แล้วหา ไอ อาร์ อาร์ ออกมาก่อนค่ะว่าโครงการนั้นน่าลงทุนหรือไม่ค่ะ